มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่ มอ ค่ะ รายการของเราก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ รับฟังได้นะคะ ทางสถานีวิทยุ มอ ปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ ทางวิทยุออนไลน์นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ยู หนึ่งศูนย์เจ็ดสองห้า ดอท เน็ต ค่ะ แล้วก็รับชมได้นะคะ ทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุ มอ ปัตตานีค่ะ วันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็รายการของเราค่ะ จะพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเป็นประจำนะคะ เช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาค่ะ แล้วก็เรากลับมาพบกันวันนี้นะคะ วันพุธกลางสัปดาห์กันแล้วล่ะค่ะ พุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะ ก็นับเวลาถอยหลังค่ะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ ที่จะมีวันหยุดต่อเนื่องนะคะ ถึง ห้า วันกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ หลายท่านเนี่ยนะคะ บอกว่าจะเดินทางกลับภูมิลำเนา หลายท่านจะเดินทางไปท่องเที่ยวค่ะนะ ต้องเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของยวดยานพาหนะที่จะใช้ในการเดินทางค่ะ เรื่องราวของสุขภาพของผู้ขับขี่ก็สำคัญนะคะ แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันในทุกๆเส้นทางด้วยนะคะ แล้วก็รายการของเราในวันนี้ค่ะนะคะ สำหรับรายการที่นี่ มอ ค่ะ ก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆนะคะ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ มาฝากกันเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เราจะไปติดตามข่าวสารด้วยกันนะคะ ในช่วงรอบรั้ว มอ ค่ะ
ช่วง รอบรั้ว มอ
สำหรับช่วงรอบรั้ว มอ ค่ะ ข่าวสารแรกนะคะ เป็นเรื่องของการเปิดโครงการค่ายอาสาพัฒนา มอ ห้า วิทยาเขตครั้งที่ สิบ นะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ายอาสาพัฒนา มอ ห้า วิทยาเขตครั้งที่ สิบ ค่ะ มุ่งส่งเสริมแล้วก็ปลูกฝังให้นักศึกษามีจิตสาธารณะ ถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะคะ โดยมีรองศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ ยนวงศ์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะนะผู้บริหารเทศบาลเมืองสิงหนคร ผู้อำนวยการสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์บุคลากร นักศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขตเข้าร่วมโครงการนะคะณสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์อำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็ชุมชนในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระจังหวัดสงขลานะคะซึ่งกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นนะคะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีค่ะท่านก็กล่าวว่าโครงการค่ายอาสาพัฒนามอ ห้า วิทยาเขตก็ถือว่าเป็นโครงการที่นำโดยนักศึกษาผู้มีจิตสาธารณะและเสียสละเวลาช่วงปิดภาคการศึกษามาร่วมกันสร้างประโยชน์แล้วก็พัฒนาพื้นที่ชุมชนซึ่งไม่เพียงแต่ชุมชนที่จะได้รับประโยชน์ค่ะนะแต่ว่านักศึกษาค่ะก็ยังได้เรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะได้พัฒนาตนเองผ่านประสบการณ์จริงแล้วก็ได้เรียนรู้สังคมท้องถิ่นนะคะซึ่งก็จะนำไปสู่ความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของตนเองขอให้นักศึกษาใช้โอกาสที่ได้มาอยู่ร่วมกันในการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์เพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของสงขลานครินทร์ค่ะทั้งในช่วงเวลาที่กำลังศึกษาอยู่แล้วก็เป็นศิษย์เก่านะที่มีความผูกพันกับมหาวิทยาลัยหลังสำเร็จการศึกษาค่ะทั้งนี้นะคะโครงการค่ายอาสาพัฒนามอ ห้า วิทยาเขตในครั้งนี้ค่ะก็เป็นการนำนักศึกษาค่ะกว่า แปดสิบ คนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขตค่ะซึ่งตั้งอยู่นะคะต่างที่ตั้งมารวมพลังในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองสิงหนคร แปด แห่งนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทะเลนอกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหัวเลนนะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดยาบรยาแมะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดอิมาอุดดีนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดอิมาดลอิสลามศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโลการามศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านยางงามนะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนอกป่าแล้วก็ยังมีการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะการจัดกิจกรรมดนตรีในสวนอีกด้วยนะคะซึ่งโครงการนี้ค่ะนอกจากนะคะจะออกแบบกิจกรรมให้นักศึกษาค่ะได้พัฒนานะคะในเรื่องของจิตสำนึกสาธารณะผ่านการร่วมพัฒนาแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนแล้วนะคะก็ยังออกแบบนะคะให้นักศึกษาได้พัฒนาตนเองนอกห้องเรียนผ่านการเรียนรู้ท้องถิ่นทั้งในระดับชุมชนการศึกษาประวัติศาสตร์เมืองสงขลาศึกษาประวัติหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนค่ะก็เป็นโครงการดีๆที่น่าสนใจนะคะของนักศึกษาทั้ง ห้า วิทยาเขตในช่วงของปิดภาคเรียนนะคะ มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะนะก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะ ก็ได้ให้การต้อนรับคณะนักวิจัยนะคะ จากโครงการสำรวจแหล่งวัฒนธรรมทางทะเลในเอเชียหรือ เอ็ม เอ เอช เอส นะคะ นำโดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไมเคิล ฟีเนอร์ จากสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นค่ะ ทั้งนี้นะคะก็มีดอกเตอร์อภิรดาโกมุต จากศูนย์ประสานงานประจำประเทศไทยและคณาจารย์ มหาวิทยาลัยศิลปากรและคณะค่ะ ที่เดินทางนะคะ มาเก็บข้อมูลแล้วก็สำรวจแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม ที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางเดินเรือและก็ชุมชนชายฝั่งนะคะ ซึ่งโครงการ เอ็ม เอ เอช เอส นะคะ ก็มีเป้าหมายในการบันทึกข้อมูลเชิงดิจิทัลของแหล่งโบราณคดีที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมทางทะเล โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ เพื่อที่จะสร้างฐานข้อมูลแบบเปิดนะคะ สามารถเข้าถึงระบบฐานข้อมูลของมหาวิทยาลัยเกียวโต และมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะคะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา แล้วก็อนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของภูมิภาคค่ะ นอกจากนี้นะคะ คณะนักวิจัยค่ะ ก็ยังได้เข้าชมโบราณวัตถุที่จัดแสดงในหอวัฒนธรรมภาคใต้นะคะ รวมถึงเหรียญโบราณและก็เครื่องถ้วยค่ะ ณ พิพิธภัณฑ์พระเทพญาณโมลีค่ะ เพื่อที่จะสร้างองค์ประกอบทางประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ความเชื่อมโยงของวัฒนธรรมในภูมิภาคค่ะ ซึ่งการต้อนรับครั้งนี้ก็เปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนนะคะ ระหว่างนักวิจัยแล้วก็บุคลากรของสถาบัน ซึ่งเขาถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือทางวิชาการในอนาคตค่ะ เพื่อที่จะเสริมสร้างเครือข่ายการวิจัยและอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมทางทะเลในระดับนานาชาติต่อไปนะคะ เรายังคงอยู่กันที่ข่าวสารของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะนะซึ่งวันนี้ค่ะนะคะในส่วนของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามอปัตตานีค่ะก็จะจัดกิจกรรมนะคะสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนะซึ่งเราจัดนะคะวันนี้ที่บริเวณลานพระพุทธทักษิณ สมานฉันท์นะคะพิพิธภัณฑ์พระเทพยานโมลีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะนะสำหรับกิจกรรมก็ประกอบด้วยพิธีสงฆ์สรงน้ำพระพุทธสิหิงค์จำลองนะคะรดน้ำขอพรผู้สูงอายุการแสดงมโนรากิจกรรมสาธิตเหยียบเส้นขนมจีนแบบโบราณนะคะการแสดงรำวงผู้สูงวัยใจเบิกบานนะคะร่วมเยาวชนคณะมโนราสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามอปัตตานีค่ะแล้วก็กิจกรรมข้าวหม้อแกงหม้อนะซึ่งวันนี้ก็มีการเชิญชวนค่ะนะคะให้สวมเสื้อฮาวายลายดอกค่ะร่วมกิจกรรมอ่าในวันนี้พรพิมลก็ใส่เสื้อลายดอกค่ะนะเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งค่ะก็จะไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปไลฟ์สดนะคะบรรยากาศค่ะมาฝากกันด้วยทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะสำหรับกำหนดการกิจกรรมในวันนี้นะคะในส่วนของ โครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์นะคะ ก็คือเวลา เก้านาฬิกาค่ะ แขกผู้มีเกียรติพร้อมกันนะคะ บริเวณพิธีค่ะ แล้วก็ประธานเดินทางมาถึงพิธีนะคะ เก้านาฬิกาเก้านาทีพิธีสงฆ์ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์จำนวนห้ารูป พระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ถวายปัจจัยและก็เครื่องไทยทานแด่พระสงฆ์นะคะ ถวายจตุปัจจัยไทยทาน แล้วก็ปิ่นโตภัตตาหารเพลพระสงฆ์ การแสดงมโนราค่ะในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ ซึ่งเป็นคณะมโนราของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะ หลังจากนั้นก็มีการส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์จำลองค่ะ รดน้ำขอพรผู้อาวุโส การแสดงรำวงผู้สูงวัยหัวใจเบิกบานนะคะ คณะพยาบาลศาสตร์มอ.ปัตตานีร่วมกับเยาวชนคณะมโนรา สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะคะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ สาธิตเหยียบเส้นขนมจีนอ่านะ ใครที่สนใจค่ะนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีอายุนิดนึงก็อาจจะเคยเห็นนะคะว่า เอ๊ะ เขาทำขนมจีนนี่เขาทำอย่างไรนะคะ สำหรับกรรมวิธีการทำค่ะ วันนี้เราก็จะได้เห็นนะคะ สาธิตเหยียบเส้นขนมจีนว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมข้าวหม้อแกงหม้อค่ะนะ ซึ่งคณะหน่วยงานต่างๆค่ะที่มาร่วมกิจกรรมค่ะ ก็จะมีอาหารขนมนมเนยค่ะนะคะอ่ะคนละอย่างหน่วยงานละอย่างหน่วยงานละสองอย่างค่ะนะมาร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมนะคะ งานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา มอ.ปัตตานีในวันนี้นะคะ ยังมีข่าวสารนะคะอีกสองข่าวนะที่จะให้ได้ฟังกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะก่อนที่เราจะมาฟังนะคะ ก็พักฟังสิ่งดีๆจากทางสถานีกันครู่เดียวค่ะ ศิลปะวัฒนธรรมเกิดจากการเรียนรู้และสั่งสมจากบรรพบุรุษ ถ่ายทอดสู่ผู้คนยุคปัจจุบัน ศิลปะวัฒนธรรมเป็นเครื่องหมายถึงการมีรากเหง้าและความเจริญงอกงามของสังคม
สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นหน่วยงานที่ศึกษา ค้นคว้าวิจัย ส่งเสริมสนับสนุน อนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมภาคใต้
สนใจเรื่องราวทางศิลปะและวัฒนธรรม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ และคลิกที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คัลเจอร์ ดอท พี เอ็น ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา สถาบันแห่งความเป็นเลิศด้านวัฒนธรรม เพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ปัจจุบันผู้ก่อเหตุอาชญากรรมหรือความรุนแรงกลับมีอายุน้อยลงไปเรื่อยๆและยังคงเป็นเยาวชนเราจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกผู้ปกครองควรหมั่นสังเกตพฤติกรรมของบุตรหลานว่ามีพฤติกรรมเหล่านี้หรือไม่การกระทำหรือคำพูดที่เอาตัวเองเป็นใหญ่ ปฏิเสธความผิดที่เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ มักกล่าวโทษผู้อื่นว่ามีส่วนทำให้ตัวเองต้องเป็นแบบนั้นมีเหตุผลต่างๆเข้าข้างตัวเองทุกครั้งที่ทำผิดไม่ได้รู้สึกสำนึกเมื่อกระทำความผิดมีอารมณ์ที่รุนแรงท่าทางดูก้าวร้าวสายตาไม่เป็นมิตรและชอบทำร้ายสัตว์เลี้ยงหากพบว่าเด็กมีพฤติกรรมอารมณ์ความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากควรนำไปปรึกษาจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นหรือกุมารแพทย์พัฒนาการได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านหรือโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี
นี่เธอ เธอจะรีบไปไหน
ฉันก็จะไปตลาดกรีนมาร์เก็ตไง
อะอาลืมอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ลืมอะไรหรอ
อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยสิจ๊ะ
ไม่ลืมหรอกจ้า ฉันใส่หมวกกันน็อกในการใช้รถใช้ถนนทุกครั้งเลย
น่ารักที่สุดเลย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมรณรงค์ให้ทุกคนสวมใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน คนรุ่นใหม่ ใส่ใจสวมใส่หมวกกันน็อก
สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ใกล้ชิดกับคุณผู้ฟังมากขึ้น ด้วยการเพิ่มช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ทั้งข่าวสาร รายการที่น่าสนใจ หรือการไลฟ์สดกิจกรรมงานต่างๆ จากสถานีวิทยุมอปัตตานี ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ ทางเว็บไซต์และวิทยุออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ยู หนึ่งศูนย์เจ็ดสองห้า ดอท เน็ต ผ่านทางเพจที่เพจสถานีวิทยุมอปัตตานี และทาง TikTok สถานีวิทยุมอปัตตานี ให้คุณไม่พลาดทุกการสื่อสาร ทันทุกเหตุการณ์ไปกับเรา สถานีวิทยุมอปัตตานี
ค่ะกลับมาเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการที่นี่มอค่ะเราก็ยังคงมีข่าวสารกิจกรรมนะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะนะคะมาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกันนะคะก็มาต่อกันด้วยข่าวคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะนะคะกำลังเปิดรับสมัครสามหลักสูตรค่ะเป็นหลักสูตรระยะสั้นอ่าน่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะมีหลักสูตรอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะคะหลักสูตรแรกก็คือหลักสูตรวิชาชีพสาขาการแพทย์แผนไทยประเภทการนวดไทยนะคะก็เรียนสองปีค่ะนะคะเปิดรับสมัครแล้วนะคะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ค่ะโครงการที่สองนะคะเป็นโครงการอบรมนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงค่ะเปิดรับสมัครนะคะไปจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะและก็หลักสูตรที่สามนะคะก็ได้แก่หลักสูตรฝึกอบรมการพยาบาลเฉพาะทางเวชปฏิบัติทั่วไปการรักษาโรคเบื้องต้นนะคะซึ่งก็เปิดรับสมัครถึงวันพรุ่งนี้ค่ะสิบเมษายนนะใครที่สนใจก็ยังคงทันอยู่นะคะแล้วก็สนใจค่ะนะคะสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะทางเพจ Facebook คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะนะคะพิมพ์เข้าไปนะคะว่า คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะแล้วก็หาข่าวสารนะคะในเรื่องของการเปิดรับสมัครสามหลักสูตรระยะสั้นนะคะแล้วก็จะมีลิงก์นะคะให้ท่านคลิกเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็สมัครนะคะเข้าร่วมการอบรมนะคะในส่วนของหลักสูตรระยะสั้นกับคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตมอปัตตานีของเรากันได้ค่ะยังอยู่อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะเป็นกิจกรรมจากคณะวิทยาการสื่อสารมอปัตตานีค่ะเราก็เปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ CapCut พี ซี Creator สร้างสรรค์วิดีโอคอนเทนต์บนคอมพิวเตอร์ค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะณห้องปฏิบัติการมัลติมีเดียชั้นสี่คณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะซึ่งก็จะเปิดรับสมัครค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาและก็บุคคลที่สนใจทั่วไปนะคะเข้าร่วมโครงการนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้ก็คือเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือว่ามือใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้เข้าใจเกี่ยวกับหลักการผลิตสื่อวิดีโอแล้วก็การใช้งานโปรแกรม CapCut บน พี ซี สามารถใช้เครื่องมือและก็ฟังก์ชันต่างๆสร้างสรรค์วิดีโอที่มีคุณภาพแล้วก็น่าสนใจในการตัดต่อวิดีโอได้อย่างคล่องแคล่วได้ด้วยตนเองนะคะ สำหรับรูปแบบการอบรมค่ะนะคะก็เป็นหลักสูตรการอบรม หนึ่ง วันเต็มค่ะรวม หก ชั่วโมงนะคะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ตให้ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เครื่องค่ะอาหารว่างแล้วก็อาหารกลางวันนะคะก็เป็นอาหารฮาลาลค่ะนะคะได้รับประกาศนียบัตรทุกท่านที่เข้าอบรมไม่ต่ำกว่า แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลานะคะซึ่งก็เปิดรับสมัครนะคะตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะสมัครก่อนได้ที่นั่งก่อนคุณฟังค่ะว่าเรารับจำนวนจำกัดนะคะแค่ สามสิบห้า คนเท่านั้นค่ะนะคะแต่ว่ามีค่าสมัครนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะก็คือค่าสมัครเข้าร่วมการอบรมค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะชำระเงินภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะซึ่งสามารถชำระเงินภายหลังได้แล้วก็แจ้งการชำระเงินส่งมาที่เมนูแจ้งการชำระเงินหน้าประกาศรับสมัครเข้าร่วมโครงการบนเว็บไซต์ของคณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีค่ะนะสนใจสามารถที่จะสอบถามข้อมูลกันได้ค่ะที่คณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า หก เก้า สอง ค่ะ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า หก เก้า สอง อ่ะใครที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมการอบรมกันได้นะคะก็ถือว่าเป็นการอบรมนะคะอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะในส่วนของ CapCut นะคะในส่วนของการทำวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆนะคะก็ได้รับความนิยมมากมายเลยทีเดียวนะคะก็สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการกันได้ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารกิจกรรมความเคลื่อนไหวค่ะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะที่หยิบมาฝากกันนะคะในช่วงของรายการที่นี่มอค่ะแล้วก็วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วค่ะดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการทีมงานรวมถึงรายการที่นี่มอนะคะขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็พรุ่งนี้รายการของเราจะกลับมาเจอกับทุกท่านใหม่ค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปะ